ที่โรงผลิตการทำบูดูบ้านประชารัฐร่วมใจหนึ่งบาเคะหมู่ที่สองตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายอธิเมธวงศ์ฤทธิ์เจริญปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้กลุ่มยุทธศาสตร์และการปฏิรูปที่ดินสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาส ร่วมสนับสนุนข้อมูลโครงการเยาวชนสร้างสุขเติมรอยยิ้มตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้โครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริรุ่นที่ สิบสาม พร้อมต้อนรับคณะกรรมการตัดสินผลงานการประกวดโครงการจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยได้เข้าร่วมกับคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและเกษตรกรในพื้นที่จำนวน สามสิบ ราย ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่แนวพระราชดำริการพัฒนาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดไปสู่เยาวชนนิสิตนักศึกษาและให้เยาวชนเป็นเครือข่ายในการเผยแพร่และสืบสานรักษาต่อยอดขยายผลแนวพระราชดำริได้อย่างกว้างขวาง ตลอดจนการใช้ความรู้ความรอบคอบและคุณธรรมมาประกอบการวางแผนการตัดสินใจ ทั้งนี้นักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ลงพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนบูดูบ้านบาเคะประชารัฐหนึ่งและให้ความรู้ถึงการใช้สื่อในการประชาสัมพันธ์และจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเป็นต้นแบบชุมชนเข้มแข็งในด้านการวางแผนการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่าย ด้านสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาสมีแนวทางที่จะดำเนินการเชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐสถานศึกษาภาคเอกชนและผู้นำชุมชนในพื้นที่เพื่อพัฒนาหนุนเสริมด้านมาตรฐานการผลิตการแปรรูปสินค้าและช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าในรูปแบบต่างๆให้กับผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและให้เกษตรกรน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ต่อไป
สำหรับโครงการในวันนี้นะครับก็มีความรู้สึกว่ามีความยินดีมากนะครับเป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้น้องๆนักศึกษานะครับได้เรียนรู้ของวิถีชุมชนนะครับแล้วก็การทำงานร่วมกับชุมชนที่จะพัฒนาชุมชนไปต่อไปได้นะครับโดยเฉพาะช่องทางการตลาดซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ในการที่จะขยายนะครับช่องทางที่จะไปถึงลูกค้าได้นะครับเพิ่มมูลค่าสินค้าได้นะครับก็ ในในขั้นต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะที่จะต้องดูเรื่องของคุณภาพนะครับปริมาณและคุณภาพการผลิตเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าได้นะครับก็ ชื่นชมและก็ยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่มีความตั้งใจที่จะ สร้างสรรค์มาในวันนี้นะครับ ก็ ขอให้เดินหน้าร่วมกันไปนะครับ ในอนาคตร่วมกันพัฒนาชุมชนนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะกปรนะครับที่ได้ลงพื้นที่ บ้านโคกพยอมของเรานะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนในส่วนของสปกนะครับ ในส่วนของคณะมนรและก็นักศึกษาที่ได้ลงพื้นที่ของบ้านโคกพยอมของเรานะครับ ในส่วน บ้านบาเกะนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในการที่จะพัฒนาน้ำบูดูนะครับของบ้านบาเกะของเราให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดรายได้กับชุมชนของบ้านบ้านบาเกะของเรานะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้กิจกรรมในวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณขอขอบคุณมากครับ